ปฏิบัติการจับเสือเวียรานี่เสือเวียมันไม่รอดแน่เข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัวครับท่านเข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวอือมันน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ าปีที่ผ่านมาข้าตามจับเองมาโดยตลอดไอ้ตือเวียวันนี้เอ็งหนีไม่รอดนะอยอมาจับก็โดยดีไม่เจอกันนานเลยนะท่านสารวัตรนั่นใครอ่ะ ทำเป็นจำเพื่อนเก่าคนนี้ไม่ได้ถ้าเสือเวียโจรที่ท่านตามล่ามาตลอด1ิกว่าปีที่ผ่านมายังไงล่ะทํามาเป็นลืมท้าไม่ได้ลืมเว้ยแต่ว่าหน้าตาแบบเนี้มันคือเสือเวียเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่หว่าคิดจะมาหลอกสารวัตรได้หรือวะคิดว่าสารวัตรโง่ข้าไม่ได้หลอกข้าเสือเวียตัวจริงเสียงจริงว่าแต่ท่านสารวัตรเถอแก่ลงไปเยอะเลยนะใส่ยอเย้ยถากถางแบบนี้ ไอเสือเวียชัดชัดแต่ทำไมหน้าไม่เปลี่ยนเลยวะผมว่าเราต้องเรียกกำลังเสริมดีกว่าครับท่านปล่อยให้เป็นหน้าที่ดิฉันเองดินเอตรงกันร้อเอร์ซ็นเสือเวียตัวจริงเลยค่ะท่านสารวัตรฮะไ่ทำบอทอกที่ไหนมาแล้วข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ออกมาเลยทำไมหน้าเด็กให้ใหให้ให้ใจใจเย็นก่อนไอ้เสียใจเย็นก่อนตกใจอะไรกันข้าก็แค่กินนี่บูมดีแน็ยระวังระวังฮอืมไม่ต้องกลัวกินได้ อยากกินมั่งอนะซื้อที่ไหนหรอซื้อได้ที่ตัวแทน The Icon Group ทั่วประเทศบ o มดี n น็ t สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท The Icon Group